พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน เป็นระยะเวลาเดือนเศษๆที่เราได้เคยเจอกัน เมื่อวันที่ 28 มิถุนา ในวันนั้นการสำแดงพลัง รวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย ได้สำแดงพลังของประชาชน อย่างมืดฟ้ามัวดิน วันนี้อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง วันนั้นเราพกฝนมา วันนี้เราก็พกแดดมา แต่ความรู้สึก เรื่องความรักชาติบ้านเมืองนั้น ไม่หมดจากหัวใจของเรา ผมบอกกับพี่น้องว่า ในคืนนี้ เป็นคืนแห่งความเศร้าสลด เมื่อวันที่ 28 มิถุนา ผมได้ประกาศว่า ในแผ่นดินรัชกาลที่ 10 เราจะไม่เสียดินแดนแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียว แต่การที่เราได้รัฐบาล แม้บัดนี้ เราจะมีรักษาการนายก เราเป็นประเทศที่ไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สงครามที่เสมียนประเทศประกาศว่า ไม่มีทางจะเกิดขึ้น ไม่มีทางจะรบกัน แข่งขันกันอึด แต่กองทัพ และประชาชนไม่เคยเชื่อ ในยุทธภูมิทั้ง 11 ยุทธภูมิ ทหารไทยได้สู้ และได้พลีชีพ พร้อมกับพี่น้องประชาชน แต่นี่นะครับเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ เป็นเรื่องโศกนาฏกรรมของประเทศ ที่นายภูมิธรรมเวชยชัย ได้ตัดสินใจไปเจรจา โดย อันวาฮิบราฮิม ซึ่งคนมาเลชุมนุมขับไล่เหมือนกับในประเทศไทยที่ชุมนุมขับไล่รัฐบาลนี้ ปรากฏว่า ฮุนมาเน็ตมา อเมริกามา และก็ดึงจีนมา พวกเราได้ทักท้วงกันมาตั้งแต่ต้น ว่าอย่าได้เอาประเทศที่สามเข้ามายุ่ง แต่นายภูมิธรรม และพวก ไม่รับฟัง ท้ายที่สุดก็เลือกวันพี่น้องที่รักทั้งหลาย เลือกวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่10ไปเจรจาที่ประเทศมาเลเซีย ผมได้ชี้กับพี่น้องให้ฟังหลายครั้งว่า กัมพูชา รู้เห็นกับมาเลเซีย กัมพูชา รู้เห็นกับสหรัฐอเมริกา เหมือนเล่นไพ่ดัมมี่4 คน ไอ้สามขานั้น จับมือกันรู้กัน แต่ประเทศไทยเราได้คนหน้าโง่กระจอกออกง่อยยังไปเล่นกับเขาอยู่พี่น้องที่รักทั้งหลาย ปรากฏว่า มีการเจรจาตกลงกัน3 ข้อ ข้อแรกคือเสียหายมากที่สุด มีการต่อรองเรื่องการเจรจาหยุดยิง ยกแรกจะบอก6 โมงเย็น กัมพูชาไม่ยอมบอกว่าต้องเที่ยงคืน นายภูมิธรรมก็เที่ยงคืน โดยไม่ได้สอบถามว่า ใน11ยุทธภูมินั้น มียุทธภูมิไหนบ้างที่จะสุ่มเสี่ยง ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเจรจาจบลง ในวันที่ 28 กรกฎาคม แต่นายภูมิธรรม ไปตกลงเจรจาโดยไม่ได้ถามทหารที่ปราสาทตาควาย ท้ายที่สุดพี่น้องที่รักทั้งหลาย ด้วยเวลาที่ไม่เพียงพอ และความเจ้าเล่ห์ของกัมพูชา เขาได้จัดการยึดปราสาทตาควาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า ถ้านายภูมิธรรม ไม่ไปเจรจาตกลงหยุดยิงในเวลาเที่ยงคืน ของวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม ประเทศไทยเราจะไม่มีประวัติที่มัวหมองว่าเราได้เสียแผ่นดินในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าแผ่นดินครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่จึงเป็นสิ่งที่พวกเรา ให้อภัยกันไม่ได้ ประวัติศาสตร์ ไม่ต้องให้นายภูมิธรรมไปดูเรื่องพันท้ายนรสิงห์ แต่นี่เจตนา ตัวเองก็ต้องรู้สิว่า วันที่ 28 ถ้าเราไม่มั่นใจ ต้องเลื่อนออกไปก่อน ต้องถามผู้บัญชาการฐานบก ต้องถามแม่ทัพภาคที่สอง ถามแม่ทัพอากาศ ถามแม่ทัพเรือ ว่าเรียบร้อยแล้วอย่าง ไอ้นี่ไปหยุดยิง และก็ไปเสียเปรียบเสียโง่กัมพูชา คุณนั่นนะครับ ไม่มีสภาพที่จะเป็นคนไทยได้อีกต่อไปครับพี่น้องที่หลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่าณวันนี้เราจะทำอย่างไรกันต่อไป ประเทศไทยเนี่ยนะครับ เวลาที่ไปเสียทีเขา อ้างมนุษยธรรมบ้าง อ้างว่าเป็นสุภาพบุรุษบ้าง กัมพูชาละเมิด หลังจากการเจรจาหยุดยิง 28 29 2 วันติดต่อกัน เมื่อกัมพูชาเขาไม่ปฏิบัติ ก็ไปฉีกสัญญาหยุดยิงเสียและไปยึดปราสาทตาควายกลับมาเป็นของประเทศไทยต่อไป หรือว่าเราจะยอม เราได้มา10 ยุทธภูมิ แต่เราเสียปราสาทตาควาย ผมเรียนกับพี่น้องว่าการต่อสู้เราจะไม่เพลียงพล้ำเลย ผมบอกกับพี่น้องเมื่อครั้งที่แล้วว่า กรุงศรีอยุธยาที่มันแพ้เสียกรุง เพราะคนไทยขายชาติ และคนมีอำนาจไม่ยอมจัดการคนไทยขายชาติ จนกระทั่งมันขายชาติได้สำเร็จและเราเสียกรุงทั้งสองครั้ง มาบัดนี้เหมือนเดิมเลยครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมบอกว่ามันมีสองกรณี ไม่ทรยศมันก็โง่มาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะครับพี่น้องที่เราทั้งหลายณวันนี้เนี่ยนะครับ ก็พยายามจะอธิบาย เรียกร้องหาความสามัคคี บอกว่าภายในต้องสามัคคีกันก่อน แล้วคนไทยสามัคคี แล้วไอ้มึงพาประเทศไปเสียดินแดน ผมบอกว่าสามัคคีอย่างเดียวเท่านั้นคือไปไล่ไอ้พวกนี้ได้พ้นไปจากทำเนียบรัฐบาล พี่น้องที่เราทั้งหลาย สงครามนี้เป็นต่ออยู่ดีๆชัยชนะแต่ยุทธภูมิ แต่บ้านเมืองเราพี่น้องลองดูสิครับ ไม่ยอมตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยอมไปเจรจาหยุดยิง ทั้งที่ผลลัพธ์คือการเสียดินแดน แล้วเลือกวันที่ 28 กรกฎาคม พี่น้องที่เราทั้งหลาย เราไม่เคยเกิดมาเห็นรัฐบาลที่เลวทรามชั่วช้าได้ขนาดนี้มาก่อน พี่น้องหลายคนก็บอกมาทักกันว่า บ้านเมืองขนาดนี้เราจะไปไล่รัฐบาลกันทำไม ผมบอกว่าให้นั่งเพื่อทำความจันไรกับบ้านเมืองแบบนี้ต่อไปพี่น้องที่เราทั้งหลาย ถ้าเรามีผู้นำ มีรัฐบาล ที่เขาเอาชาติเอาบ้านเอาเมือง ใครมันจะโง่ไปเจรจาหยุดยิง ทั้งที่รู้ว่ายุทธภูมิหนึ่งเรากำลังเสียเปรียบ เราชนะอยู่10ยุทธภูมิแต่ยุทธภูมิหนึ่งเพียงพล้ำ เราต้องจัดการยุทธภูมิที่ปราสาทตาควายจะเสียเวลา2 วัน 3 วันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่การจงใจหยุดยิงวันนั้นพี่น้องที่เราทั้งหลาย มันคือการทำลายหัวใจคนไทยทั้งชาติ ยากที่จะให้อภัยคุณฟังผมไว้ภูมิธรรมเวชยชัย พี่น้องที่เราทั้งหลาย บ้านเมืองนี้เราต้องเจออีกหลากหลายเรื่องราว เราไม่รู้ว่า คดีของอุ๊งอิ๊ง ศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งขยายเวลาให้อีก4 วัน ทำคำชี้แจง วันสุดท้ายเป็นวันที่4 สิงหา ศาลรัฐธรรมนูญประชุมวันพุธก็วันที่6 สิงหา เราไม่รู้ว่าเขาจะวินิจฉัยกันเมื่อไหร่ แต่รู้อย่างเดียวว่า ยิ่งเนี่ยนะครับยิ่งนานมากเท่าไหร่ ประเทศไทยเรายิ่งชิบหายมากเท่านั้นพี่น้องที่เราทั้งหลาย คดีชั้น 14 วันที่ 9 กันยา เหลือเวลา เดือนเศษ บ้านเมืองในขณะนี้ เราจึงฝากความหวังให้กับใครใดๆไม่ได้ พี่น้องคงจะแลเห็นว่า หลังจากเสียประสาทตาควาย นายภูมิธรรมเวชยชัย ยังไม่ได้ออกมาขอโทษประชาชน ยังไม่ได้แสดงความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ทั้งที่คุณพาประเทศไปเสียดินแดนในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระมหากษัตริย์ได้อย่างไร ไหนล่ะครับคนรักบ้านรักเมือง เราทนให้รัฐบาลชุดนี้ไปสร้างความเสียหายได้อย่างไร และอย่างที่พี่นกเขาอธิบายนั่นแหละครับ ว่าเราเนี่ยอเมริกาจับตั้งแต่สนธิสัญญาจัดแม็ก อินโดแปซิฟิก ไมตรีการพาณิชย์ ประกาศว่าศัตรูของอเมริกาคือศัตรูของไทย ศัตรูของไทยคือศัตรูของอเมริกา ขี้โม้ทั้งนั้น ตอนสงครามเวียดนาม พอนี่นะครับอเมริกาแตกทัพเวียดนามกรีธาทัพบุกไทย เพราะยอมให้เขาตั้งฐานทัพเอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดประเทศเขา แต่พออเมริกาหนี สมบัติอาวุธที่อยู่ในประเทศไทยมันยังไม่ยอมให้ใช้เลยพี่น้องที่เราทั้งหลาย เราจะต้องไปพึ่งจีน ให้เปิดศึกสงครามสั่งสอน ประเทศก็รอดพ้นกันมาได้ มาครั้งนี้ ประเทศไทยเรายินยอม ให้สร้างกงสุล มูลค่าเป็นหมื่นล้านที่เชียงใหม่ ลึกไปใต้ดิน15ชั้น เป็นภัยคุกคามกับประเทศจีน จีนก็มองไทยมีปัญหา พอมองไทยมีปัญหาทางการไทยทำอย่างไรเอาใจจีนส่งอุยกูไปให้จีนอเมริกาดัดหลังกันอีกที กรณีนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน จับมือกัมพูชามาเลย เพราะกัมพูชาอยู่กับจีน ก็ปล้นกัมพูชามาจากจีน และจีนมานั่งเพื่อความรับรู้ ว่าบัดนี้เป็นที่เรียบร้อย ส่วนประเทศไทยเราเป็นของตาย พี่น้องที่เราทั้งหลาย วันนี้ผมบอกกับพี่น้องเลยว่า ถ้าพี่น้องคนไทยเราไม่ลุกขึ้นมาเนี่ยนะครับ นักรบที่อยู่ในแนวหน้า เขาต้องเนี่ยนะครับได้รับกำลังใจ กำลังหนุนจากแนวหลัง ทั้งสองครั้งวันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์กันแล้วว่า คนแนวหลังไม่เคยลืมคนแนวหน้าพร้อมจะส่งกำลังใจให้ตลอดไปครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย ขอบคุณในความเสียสละอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณทุกชีวิตที่ได้พลีชีพเพื่อรักษาชาติบ้านเมือง ผมเรียนกับพี่น้องว่า ภารกิจของพวกเรานั้น คือการสำแดงพลัง หลายคนเนี่ยนะครับ เมื่อการชุมนุมครั้งที่แล้ว สิ่งที่เราคาดไม่ถึง ยังกลับไม่ถึงบ้านเลย แถลงการเรียกร้องให้ประชาชนถอนตัวออกจากที่ชุมนุม ผมเรียนกับพี่น้องว่า ผมสงสัยว่าพวกนี้มันคงได้คะแนนมากจนเกินไป ไม่รู้หาวิธีลดคะแนนอย่างไร จึงต้องออกมากวนตีนประชาชนในสิ่งที่ไม่ควรต้องจะกวนตีนเลย เพราะคุณต้องเคารพประชาชน พี่น้องลองดูสิครับ รัฐบาลไม่ตั้งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ฝ่ายค้าน ตั้งแต่เรื่องการซื้ออาวุธท่วงทำนองของสงคราม ไม่เป็นประโยชน์ใดๆกับประเทศไทยทั้งสิ้น ดังนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า เราในฐานะภาคประชาชน แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับผมรู้ว่าพี่น้อง ต่างก็อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่เราจะยากลำบากมากกว่านี้ ถ้าเราสิ้นชาติ ถ้าเราไม่มีบ้านเมือง เราเสียอธิปไตยครั้งแล้วครั้งเล่า พี่น้องลองทบทวนกันดูดีๆนะครับ ตอนเสมียนประเทศ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ดีๆ เสียไป3จังหวัดอีก5อำเภอของจังหวัดสงขลา21 ปี3จังหวัดนั้นกลับมาไม่ได้เหมือนเดิม ช่วงนี้นะครับ จำนำข้าวกระดูกสันหลังก็หัก จนกระทั่งเกิดกรณีพิพาทไทยกัมพูชา ที่มาจากเรื่องส่วนตัวของคนสองตระกูล แต่นำพาจนกระทั่งทหารตาย ประชาชนตายและประเทศไทยเสียดินแดน และยังจะอยากอยู่ต่อในการบริหารประเทศ ผมเรียนกับพี่น้องว่า ตั้งแต่เขากลับมาเนี่ย มันมีอะไรดีกับชาติบ้านเมืองบ้าง เขาไม่มาเราจะมีปัญหากับกัมพูชา ทั้งที่เขาดีกันที่สุดแต่วันนี้กลายเป็นความหายนะของชาติ เรื่องบอลนี่ยอมถอย แต่เรื่องผลประโยชน์ข้างหน้า ถ้าพี่น้องคนไทยเราไม่มีความแข็งแรงกันจริงๆเราสู้ไอ้พวกนี้ไม่ได้ แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราต้องสำแดงพลัง กันอีกครั้งใหญ่ ครั้งหน้าเนี่ยครับเริ่มต้นที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ย แต่จะไม่อยู่กับที่ แต่จะเดินไปยังเป้าหมายที่เราต้องการขับไล่นี่เป็นนัยยะสำคัญ ถามหัวใจพี่น้องพร้อมไหมพี่น้อง ครั้งหน้าคือการออกมานัดขับไล่รัฐบาล เจอกันอนุสาวรีย์เดินไปทำเนียบรัฐบาล เพราะนี่นะครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย ถ้าเราไม่ลุกขึ้นสู้ เราก็อยู่ในสภาพแบบนี้ มันด้านได้อายอด ไอ้สภาพรัฐบาลชุดนี้ไม่ต่างกับอีมาลีของกัมพูชานั่นแหละ หน้าด้านเหมือนกัน เห็นดำมันก็บอกขาวเห็นขาวมันก็บอกดำเห็นหมามันก็บอกว่าแมวเห็นแมวมันก็บอกว่าหมาสันดานเดียวกันไม่มีผิด แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า สงครามยังไม่ยุติ เรื่องการเสียแผ่นดินที่ตาควาย อย่างไรก็จะไม่ยุติ แม้ว่าวันนี้ฝั่งกัมพูชาจากการชุมนุมเหมือนกับเรา เรียกร้องสันติภาพ เพราะมึงได้ปราสาทตาควายแล้วเนี่ยควาย มาชุมนุมเป็นหมื่น เรียกร้องสันติภาพมันได้ของมันแล้ว และเนี่ยครับถ้าเราบอกไม่ด้วยกับสันติภาพมันก็จะชี้หน้า ผมเรียนกับพี่น้องว่า สันติภาพจะเกิดขึ้นมาได้ มันต้องมีความเสมอภาค ตราบใดที่คุณปล้นแผ่นดินเราไป และคุณบอกว่าขอสันติภาพ ผมบอกว่ามีแต่ส้นตีนไม่มีสันติภาพ และอย่างไรก็ตาม ถ้านายภูมิธรรมไม่ฉีกข้อตกลงอันนี้ นายภูมิธรรมก็ต้องออกไป ถ้านายภูมิธรรมไม่ออกไปเราก็จะไปไล่ให้ออกไป ผมเรียนกับพี่น้องเป็นประการสุดท้ายว่า การออกมาของพี่น้อง ซึ่งเนี่ยนะครับในครั้งหน้า เราจะมีเวลานัดหมายกันพอสมควร ความเป็นจริงครั้งนี้ตั้งใจจะไว้ที่กลางเดือน แต่สงครามมาก่อน และที่มันเจ็บปวดหัวใจ การเสียแผ่นดินครั้งแรก ในแผ่นดินรัชกาลที่10คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่าน นี่เป็นสิ่งที่คนไทยต้องโศกเศร้าเสียใจที่สุด ในชีวิตนี้แล้วพี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมเนี่ยนะครับ ขออ่านกลอนเพื่อให้ไปยังทหาร ที่อยู่ในแนวหน้าทุกท่าน ดังต่อไปนี้ ยืนปักธงตรงนี้แผ่นดินกู ยืนยิงสู้แม้ชีวิต ยอมถวาย เสียงปืนแตกแลกเป็นแลก กูยอมตาย สมเป็นชายชาติทหารนักรบไทยสมเป็นชายชาติทหารนักรบไทยกราบขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่เคารพครับ
ขอบคุณมากกับพี่น้องค่ะและพบกับพี่สุเมธองค์อาจกับเพลงบ้านเกิด